พอดีว่าผมไปดูที่ Twitter Official มานะครับของ Genshin Impact เห็นว่า ตู้เข้าแล้วเหรอ เอาไม่ใช่ 4 โมงเย็นเหรอ เป็นไปได้ฮะ เฮ้ย เอ้ยทำไมแบนเนอร์เป็นน้องชีชีวะ เอาได้หนึ่งอันอ่ะส่งไป <laughs> เอา อ๋อ รักกันชอบกันมาอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับ เอาละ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 เราไปสู่ main course กันดีกว่านะครับ main course main course แป๊บนึงนะครับสลับมามันคงไม่ อันนี้เนาะ ผมขอสลับไป เติมสักนิดสักหน่อยละกันนะฮะ เอาละเรากลับมาแล้วนะครับ มา เติมมานิดหน่อยให้นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ เราไม่ได้เน้นเขาเรียกว่าอันนี้อยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้เรา ไป2เอามาอีก8โอเค ลองทีละเม็ดครับผม สายทีละ1เม็ดครับ ดูที่จะมาไหม ใน70โลนะครับ ผมเปิดมาที่62 3 4นับผิดปะวะ นี่ผมนับผิดวะ <laughs> นับผิดแน่เลย เงย จะมาไหมอ่ะผมว่าผมนับผิดทุกคน ม่วงมาแล้วเอาอ่ะมาอีกหนึ่ง ผมนับผิดครับผม ม่วงตัวที่2เอาว่ะ ม่วงรัวๆเลย เฮ้ย ผมนับผิดจริงจังนะเนี่ย เอามาทุกคน มีลางสังเห่าว่า อย่าบอกว่าหลุดเลทนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ อีกเม็ดหนึ่ง ไม่เป็นไรทีละเม็ดก็ได้เราไม่ซีเรียสนะ ค่อยๆกดไปครับ ต้องมา <sighs> มาแบบช้าๆเรื่อยๆเอื่อยๆครับ เฮ้ยต้องมาบ้างดิ ทุกอย่าง unlock ครับผม วู้ฮู้ ได้มาแล้วตัวละครที่ทวินหามาเนิ่นนาน ต่อสักหน่อยแล้วกัน เอาให้หมดกันไป ลมจมกันไปจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยแสงฟ้าออกเป็นเรื่องปกติอีก3วันครับผม เอามา ขอเป็นจินเหยียนได้ปะ สวยเหยียนไปเลย อีกตัวหนึ่งซินเหยียนได้ไหมอีก2แผ่นน่ะได้ไหม โอ้โห ผมได้นะผมไม่ซีเรียสแล้วครับผม happy ครับไม่รูเลตด้วยเย้ฮู ไหนขอดูซิให้เราได้เพิ่มอีกหลายเม็ดใช่ไหม อันนี้หอกเซียวอ่ะผมไม่น่าได้หอกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> หอกไม่น่าได้นะครับแต่ว่าแลกมาสักหน่อยแล้วกันสักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง หมดทุกอย่างแล้วมา ผมวางแผนดันไอ้ตู้นี้อยู่ ต่อไปคงเป็นดันตู้นี้นะครับ ดันตู้ ซื้ออะไรเหรอ อาวุธให้ไปสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมเห็นแบนเนอร์นะครับผมของการอธิษฐานอาวุธใน ตู้ถัดไปแล้วนะตู้ของเคอร์ชิงอ่ะ จะเป็นดาบวูฟนะครับอยากได้มากเลยอ่ะ หวังว่าดันไปจะออกนะ และแล้วก็มาครับผม
ギルドにはまだ仕事が残っているんだ。
อุ๊ยเข้าทีมไหมเหรอ เหมือนรู้ว่าต้องการวู้ฮู้
逃がせん。
ยูฮู สวยสดงดงาม <laughs>